โอ้ทุกคน ดูจ้า อวบอวบทุกคน อวบมากเลยจ้า ดู โอ้ทุกคน ขาวจั๊วะเลยจ้า อวบอวบ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกตามเคยค่ะ วันนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดกันอีกแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะวันนี้ ดูค่ะ ว่าจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปชมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าป่านะคะ ห่างจากบ้านก็ ประมาณกิโลกว่าๆค่ะทุกคนเนาะ ดูค่ะ สีสันสวยงามมากเลย จะหาเห็ดเจอไหมเนาะ นี่ค่ะ วันนี้เยอรมันก็ ประมาณสิบองศานะคะทุกคน นี่ค่ะ เข้ามาป่าฝั่งนี้นะคะ กับจักรยานคู่ใจจ้า ป่าสวยมากเลยค่ะทุกคน เนาะ สีสันสวยงามค่ะ เดินๆ ทุกคน นู่นค่ะ นู่นค่ะทุกคน นี่ดอกแรก ทุกคนโอ้ เห็ดผึ้งขาลายจ้า เราตัดขากันเลยค่ะ ตรงนี้ไม่เอาเนาะ นี่จ้า ดอกแรก ไปกันต่อค่ะทุกคน ทุกคนนั่นค่ะ ไม่ห่างกันเลยค่ะ โอ้โผล่มาสวยงาม หมวกสีน้ำตาลจ้า นี่ เห็ดผึ้งขาลาย ทุกคนมีสองดอกค่ะ นี่หนึ่งดอก นู่นอีกหนึ่งดอกค่ะเมื่อกี้ โอ้มองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน โอ้ ทุกคน ดูจ้า อวบอวบเห็ดผึ้งขาลายนะทุกคน ตัดตัดขา หลบข้าง อืม ทุกคนไปดอกนู้นต่อค่ะ นี่เนาะ อือหือ เห็ดอะไรมาด้วย ดีจ้า เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ดูกลม โอ้วันนี้โชคดีมากเลยค่ะทุกคน เจอเห็ดผึ้งขาลายเนาะ กำลังอวบอวบ ดอกใหญ่ด้วยค่ะ นี่จ้าสองดอก โอ้ นี่ไปต่อค่ะ ไปต่อกันค่ะทุกคน นี่ได้มาแล้วค่ะ สามดอก เราจะปั่นจักรยานต่อไปฝั่งโน้นนะคะทุกคนเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะ หาเห็ด ดูค่ะ โอ้โห ธรรมชาติสวยงามมาก ทุกคน ตอนนี้นัตตี้ก็เข้ามาป่าอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ ข้างถนนเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะเดินดู เพราะว่าป่านี้ช่วงหน้า หน้าร้อนนะคะ มีเห็ดผึ้งหวานขึ้นก็เลยมาส่องส่องดู อุ๊ย ทุกคนจริงด้วยค่ะ นู่น เห็ดเกิดอีกรอบเลยไปดู นี่จ้า เห็ดผึ้ง ทุกคนเห็ดผึ้งค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด เห็ดผึ้งหวาน พันธุ์ไหนไม่แน่ใจนะคะ จะเป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะ นี่โอ้ขาวบวบ คนนู่นนู่นอีกดอกค่ะ โอ้โห ดอกนี้ไม่รอดแล้วจ้า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตัดขาทีหลังค่ะ เดินดูฝั่งโน้นค่ะ ทุกคนนัตตี้เจออีกค่ะ นู่นค่ะหนึ่งดอก โอ้ นี่จ้า โอ้ ไม่แน่ใจนะคะ เป็น โอ้ เห็ดผึ้ง เก่าลัดนะคะ อันนี้ เนาะ ดอกใหญ่ๆ ทุกคนนู้นอีกดอกค่ะ ไปดูยังเหลือให้เราไหม เดี๋ยวจ้ะ โอ้ อันนี้ยังยังรอดให้เราอยู่ค่ะเดี๋ยว เนาะไปตัดขาที่หลังค่ะทุกคน นี่จ้า ทุกคนนี่ค่ะป่านี้ได้มาเพิ่มสามดอก เฮ้ยเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราจะเดินไปกันต่อนะคะ ช่วงนี้ป่าก็จะมีสีสันกันหน่อยนะคะทุกคนสวยมากเลยค่ะ เนาะ เดินหาเห็ดสูดอากาศบริสุทธิ์จ้า ทุกคนตอนนี้นัตตี้ก็พาเข้าป่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ค่ะพาปั่นจักรยานมาค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนป่าอีกฝั่งหนึ่งวันนี้แดดดีมากเลยค่ะ เนาะสวยงาม ทุกคนนัตตี้เจอเห็ดค่ะ นู่น เห็นไหม โอ้เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้ทุกคน อวบมากเลยจ้าดู จะกลบขาค่ะมาตัดขา นี่ โอ้ป่านี้เห็ดผึ้งหวานจ้ากำลังเกิดรอบสองนะคะทุกคน เรามาตัดขาดู ว่าจะยัง โอ้โหขาวจั๊วะจ้ะทุกคน นี่จ้า ทุกคนเดี๋ยวทำลายหลักฐานก่อน <laughs> ใส่ตะกร้าจ้าทุกคน ทุกคนนุ่นค่ะนัตตี้จิกหนึ่งดอกอุ้ย นี่จ้า แสงแสงโอ้วันนี้แดดแรงจ้า อืม ยังรอดอยู่จ้ะเดี๋ยวเราไปตัดขากันทีหลังค่ะ อืม ไปต่อค่ะทุกคน คนนู้นอีกดอกจ้า ไปดูใกล้ๆเนาะ โอ้ทุกคน เห็ดผึ้งเก่าลัดค่ะ โอ้ อวบๆจ้า ดูสวยมากเลย ทุกคน ดูนั่นค่ะ โอ้โหมาแอบไปตรงนี้ดูดูดูโอ้โห โอ้โหทุกคน ขาวจั๊วะเลยจ้าอวบๆนี่ ป่าประเทศเยอรมันนะคะทุกคน เขตซักเซนเนาะ เห็ดผึ้งหวานออกรอบสองอีกแล้วจ้า ดู อันนี้ดิน เหลืองๆนี่ตัดออกนะคะทุกคน โอ้เดี๋ยวเราไปล้างน้ำค่ะดินเยอะ นี่โอ้โหวันนี้อวบมากเลยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว กลบขากัน ไปกันต่อค่ะทุกคน ทุกคนนู่นค่ะนัตตี้เห็นไกลๆเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปดูกัน โอ้เห็ดผึ้งหวานจ้า นี่ค่ะทุกคนโอ้โห โอ้ย ไม่รอดจ้าเอาไว้ตรงนี้แล้วเนาะ เออเสียดายมากเลยค่ะ ทุกคนนัตตี้เจอเห็ด ผึ้งน้อยขาแดงค่ะ นี่ เห็นไหม นี่จ้ะ โอ้โหแก่แล้วอันนี้ อืมเสียดายมากค่ะ เก็บตรงนี้นะ โอ้ตรงนู้นเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะสีเดียวกับใบไม้เลยค่ะไม่สังเกตนี่ไม่เห็นเห็ดนะคะทุกคน ดูดอกนี้ นี่โดนแทะไปแล้วค่ะ ทุกคนนี่ ฝั่งนี้ นี่อวบๆจ้า ดู ผึ้งน้อยขาแดงค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้นี่โดนเจาะไปแล้วค่ะเสียดายมาก ไปต่อ ทุกคนนี่ค่ะ ผึ้งน้อยขาแดงเต็มเลยค่ะ โอ้โห อันนี้โดนแตะโดนแทะ คนดูฝั่งนี้ นี่ค่ะดอกใหญ่ๆ โอ้ โอ้ นี่ค่ะทุกคน นั้น เอาไปตัดขาที่หลังเนาะนี่จ้ะ ผึ้งน้อยขาแดงค่ะ ทุกคนเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้โอ้โหดูค่ะ ป่า สวยงามเหลืองอร่ามสีสันหลากหลากหลายสีสันเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นัตตี้ก็ได้เห็ดพอแกงแล้วนะคะ เนาะพอทำกับข้าวมื้อหนึ่งค่ะ ดูค่ะตะกร้าน่ารักตะมุตะมิค่ะ <laughs> ได้เห็ดหลากหลายชนิดเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ วันนี้นัตตี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นัตตี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้กลับบ้านกันนะคะ นี่ได้เห็ดแล้ว บ๊ายบายชิซี่สวัสดีค่ะ